อันนี้เราเริ่มเลยเหรอคะ
จิ๊กซอว์
จิ๊กซอว์เราใช้ใช้เวลากี่นาทีคะในการถ่ายในในการ
ห้าที
ห้านาทีในการต่อเนี่ยเหรอ ห้านาทีนี้เสร็จหมดเลยใช่ไหมคะโอ้โหสุดยอดเลย อ่าเริ่มเลยค่ะ
ตัวนี้กับตัวนี้
อันนี้เราทำอะไรคะ
ตักจิ๊กซอว์
ต่อจิ๊กซอว์มันคือจิ๊กซอว์อะไรลูก
จิ๊กซอว์พิเศษค่ะ
จิ๊กซอว์พิเศษ อ๋อ princess อ๋อ
พิเศษ
โมป้าไม่ได้ฟังเลย อาการหนักนะนี่เรา ไม่มีใครบ้างอะคะเนี่ย
เอ๊ะอันตัวนี้ชื่ออะไรล่ะ
ตัวนี้ชื่ออะไรคะ จำไม่ได้แล้วอีกตัวหนึ่งนะคะชื่ออะไรคะ
ออโรรา
ออโรร่าแล้วอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรคะ
ออโรรากับสโนไวท์ลาพันเซลแม็กซี่ น่ารักลา จีนไม่ใช่ โอ จีนี่
ชื่ออะไรนะจีนี่อ๋อเขาเป็นเพื่อนกันหมดเลยเหรอลูก
อันนี้ตัวนี้ชื่อว่าเซรีล่า
เซเลล่า
หนูก็ถึง
อ๋อโอเคลิลี่ต่อ
เซรีล่าเป็นเพื่อนของหนู
อ๋อลิลลี่ต่อใกล้เสร็จยังเนี่ย อืมใกล้เสร็จแล้วนี่ โอ้โหเก่งมากอีกกี่ชิ้นกันเนี่ย เอาส่งไปให้อาม่าดูนะลิลลี่ต่อสำเร็จแล้วค่ะ ใกล้หมดยัง ว้าว
บ้าบ้าตรงนี้
มันเหลืออีกสามอันอ้าวมันหายไปไหนเอาไอ้นี่มันเหลืออันเดียวอ้าว อ้าวปุ๊กลุกข้าบไปหรือเปล่า
อ้าวอยู่นี่
เจอแล้วเอามาไม่สามอันครบยัง
อยู่นี่บ้าบ้า
อันนี้ อ้าวครบแล้วลิลลี่มาจัดการให้เสร็จเลย อืมเก่งมากเลยลูกปลาเนี่ยเดี๋ยวถ้าอันนี้ต่อชำนาญแล้วเดี๋ยวป้าเอาอันใหม่มาให้นะคะอ้าว <laughs> จะไปแล้วเหรออีกสามอันนี้ไงเสร็จก่อนเอาเข้าเข้าตรงไหน เดี๋ยวป้าเอาอันใหม่มาให้เอาแบบยากๆเลยไหมลิลลี่ต่อได้ไหมเอาแบบยากๆอันใหญ่ๆเลย
อะไร
อันได้ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ อ๋อได้หมดเลยเหรอลูก เราไม่ธรรมดานะเนี่ยโอ้โห นี่ใช้เวลากี่นาทีคะ ลิลลี่ใช้เวลากี่นาทีในการต่อ
ห้าที
ห้านาทีเสร็จเลยเหรอลูก
อืม
ห้านาทีเสร็จอันนี้เลยเหรอโอ้เก่งมากเลยเนี่ย อ่ะบอกลาบอกลาช่องก่อน
กดไลค์และกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะให้เลยในเป็นกำลังใจ แต่วันนี้ขอน้องรีบไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
ว้าว
จ้าค่ะ